ได้ แล้วรอรออีกกลุ่มหนึ่ง
รอรอรออีกลำรออีกลำ
รออีกลำ
แป๊บหนึ่ง
รออีกลำ
รอรอรอ สิงสิงเลยสิง
หยุดแป๊บหนึ่งสกัดขาไว้ก่อน ลำนั้นยังไม่มาเลย
อะไร
มาแล้ว
โอ้ยเหงา
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไปเก็บบอล
อยากจะได้คนนี้มันแปล
สีชมพูไหมล่ะ เริ่มจากความรัก
เนี่ย ว่า พอเขาเห็นมาส่งไงฮะ แท็กซี่แม่งจับไปเรียกค่าไถ่ เชื่อดิ
ใครเขาจับคุณจะถ่ายบ้าเปล่า
แบบ เฮ้ยทำไมโหทำไมคนมารุมเยอะจังวะ ค่าตัวไม่ต้องแพงแน่เลย
มาครบแล้ว
เชื่อผมคิดราคาเหมา
ได้
อะไรนะลงท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
แอร์พอร์ตลิงก์อยู่ไหนอะ
อยู่มักกะสันพญาไท
ไปได้ปะ
นั่งใต้ดินนั่งใต้ดินไปลงมักกะสัน
โอ้โห ก็แบบแบบ meeting ไง
ใจใจใจ
อารมณ์แบบ
meeting คุณแอร์พอร์ตลิง
กลับบ้าน meeting ด้วยกันเลย มีแบบคนมาส่งบ้าน อบอุ่นจังเลย อึดอัดจังเลย
คุณแบบร้อนๆอ่ะ
ให้เวลาให้เวลา
ให้เวลาให้เวลา โพสท่าให้เวลา
ก็ไม่ดิ ครบครบหมดแล้ว
เนี่ยร้อยคนแยกก่อนผมจะได้แบบไปเรียกแท็กซี่
อะไรนะ
ร้อยคนแยกก่อนผมจะไปเรียกแท็กซี่
อ่ะแยกให้เขาหน่อยแยกให้เขาหน่อยเขาแยกแท็กซี่เราก็ไม่ต้องตามไปเชิญค่ะ
เนี่ย
ตามไปค่ะ เชิญค่ะ
เนี่ยของเรา
ไม่กล้า
โอ้
พี่
บ้างฮะ
พี่คะใช้ใช้กันปะ
ใช่ครับ
ลูกบ้านเดียวกัน
อ๋อที่ผ่านอ่ะ
คนบ้านเดียวกัน
เฮ้ยมาถ่ายรูปกันมา เออ โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเที่ยวไหน
ซ้อมซ้อม
ละคร
ละครเวทีมาดูนะ
มาซ้อมละคร
เออ
ก็สุพรรณอ่ะสุพรรณด้วย
กลับบ้านบ่อยป่ะทำงานที่นี่อ่ะ
มาเป็นเชฟอยู่ล่างเซ็นทรัลพระรามเก้า พี่น่ารักมากเลย เอาอีกลูกนะพี่
ยังยัง ยังไม่พอ
เดี๋ยวไปบอก เดี๋ยวไปบอกแม่
แม่อยู่นี่อ่ะ
ไม่ค่ะแม่อยู่บ้าน
อ๋อกลับบ้านไม่ห้ามแม่มั้งนะ นี่อยู่กับแฟนเหรอ
ไม่ไม่มีแฟน
ไม่ไม่แฟนอ่ะนี่จีบที่เขาแบบ เมื่อกี้ด่าผมว่าอะไรนะ ไปกลับบ้านเถอะ อะไรเยอะแยะของเกิดเนี่ย ผมจะลงแท็กซี่ยังไงวันนี้ มาเจอกันครับทุกคน
พักผ่อน เยอะๆพักผ่อน
ครับจะพยายาม
จะพยายามทำให้ได้สิ
รู้สึกโป้
กลับคันนี้ไหม
เนี่ยพอคุณทำเป็นแบบ พันเนี่ย
เอาอีก
ผมผมไม่เรียกค่าถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวไปเรียกกันใหม่ เอาถ่ายรูปเลยจะขึ้นรถไหนถ่ายรูปเลย
บ๊ายบายเจอกัน
คันไหนคันไหน
ทุกคนครับ
ไปแล้วขับดีๆนะคะ ไป ไปหรือเปล่าพูดแล้ว
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ไม่ฝากคนขับด้วยนะการดูแล
พี่ขับเลย
เฮ้ยอย่าเอารูปเขาไปลงโพสต์ลงโซเชียลเขาบอก
เดี๋ยวลูกเขาไปลงโซเชียล
บ๊ายบาย
พี่ขับดีๆนะ น้องกันนั่งดีๆนะ
อย่าโซนอย่าดื้อ